สวัสดีครับ ยัง ยัง ไอ้พวก ไอ้พวกนี้มันยังไม่จบ ไอ้พวกเนี้ย พวกมึงมันเป็นอะไรกันวะ เออ ยังจะยังยังไม่จบไม่สิ้น ไอ้พวกขยะสังคมเนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันทำอะไรมันไม่ดูตัวมันเลยอ่ะ ยังไม่จบไม่สิ้น ตอนนี้น้องเขากำลังปรับปรุงตัวเอง พวกมึงยัง พวกมึงยัง ยังจะมาดามงดราม่าอยู่นั่นแหละ อะไรกันนักหนา ขยะสังคมเลอะเทอะ พวกนี้มันชิง คิดจะรักมึงต้องรักด้วยใจสิวะ ถ้าไม่อยากจะมาดูมึงไม่ต้องมา ไม่ต้องก็เลื่อนผ่าน เลื่อนผ่านไปเลย ไอ้พวก ไอ้ สมอง ปัญญา คิด คิดได้แค่เนี้ย ยังไม่จบไม่สิ้น เห็นเขาดัง ก็เอาละ แซะและ ตำหนิและ พูดและ พวกมึงนี่มัน หยุดได้แล้ว หยุดดามงดราม่าได้แล้วพวกคุณน่ะ ยังจะโอ้โหไม่จบไม่สิ้น คุณไม่ไปลองไปดูคลิปเก่าๆคลิป แต่ก่อนของน้อง บ้าง กว่าน้องจะมายืนจุดนี้ได้และอีกอย่างนะ น้องเขาเนี่ยมาสมัคร ออดิชั่น แรกๆเลยนะมาสมัครนะ บอสโจเขาไม่ได้ไปแย่งอุ้ย ดึงเขามา แย่งเขาน้องอุ๋งอิ๋งมาจากทาง ทางโน้นทางนี้ตั้งเมื่อไหร่ น้องเขามาสมัครครับ ออดิชั่น ผ่าน มาด้วยความเต็มใจ ที่จะมาสมัคร สาวน้อยเพชรบ้านแพง พวกคุณ อะไร หัดไปดูคลิปเก่าๆบ้าง หัดไปไล่ไล่คลิปดูบ้าง ไอ้พวกที่มาดราม่า ไอ้สมองเอ้ย ไอ้สมองหมาปัญญา อืม ไม่รู้จะเอาคำศัพท์ไหนมามาว่าพวกคุณแล้ว โอ้โห คุณ จบได้แล้ว หยุดได้แล้วไอ้พวกส, สวะสังคมเนี่ย อิจฉาเขาขนาดนั้นเลยเหรอเอาว่าเขาขนาดนั้นเลยเหรอมึง เฮ้ยเนาะคุณเนาะ โมโหคักแท้เนาะ มันอะไรนักหนาไม่จบไม่สิ้น ที่ผมด่าเนี่ยนะผมบอกได้เลยผมไม่เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นน่ะ เลิกได้แล้ว ชีวิต พวกนี้มันไม่เจริญไอ้พวกเนี้ย เลิกหยุดได้แล้ว สงสารเขามั่ง โอ้โห คุณ พวกคุณเนี่ยมันเป็นพวกประเภทที่แบบสวะสังคมอ่ะสวะสังคม เห็นเขาดีเขาดังหน่อยก็เอาแล้ว โอ้โห คนเรามัน นะ แล้วคนอื่น ที่จะเข้ามาออดิชั่นหรือคนอื่นที่คนอื่นที่เข้ามา เข้ามาเนี่ย เข้ามาเนี่ย คำว่าศิลปินเนี่ยโอ้โหต้องมาเจออย่างเงี้ยหดหูใจอ่ะ แต่ผมยอมใจนะยอมใจอันนี้ผม ปลื้มปิตินับ นับถือใจของบอสโจ หรือคุณโจเนี่ย สุดยอด ปกป้องลูกด้วย ไอเราก็คิดเหมือนลูกเหมือนหลานนั่นแหละ ไม่งั้นผมไม่ออกมาพูดอย่างนี้หรอก โอ้โหมันมันเกินไป จบ สิ้นได้แล้วกับไอ้เรื่องดราม่า โอ้โห กว่าเขาจะมาถึงจุดเนี้ยเขาลำบากมาขนาดไหนอุ๋งอิงเขาลำบากมาขนาดไหน คุณต้องไปดูคลิปเก่าๆคุณต้องไปดูเก่าๆโอ้โหฟังเรื่องเล่า ที่ แม่หน่อยเล่าให้ฟัง เมื่อแต่ก่อนก่อนก่อนที่จะมา สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ เด็กมานะ เขามานะทำอ่ะ ฝึกหัดฝึกร้องตั้งแต่เล็กแต่น้อย กว่าถึงจะไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เด็กบางคนยังทำไม่ได้เลย เด็กบางคนทำอะไร เดี๋ยวนี้เด็กบางคนทำอะไรครับเล่นเกมบ้างติดเกมบ้างติดเกมก็ดีไปอย่างนะถ้าหาเงินได้ คิดครับคิดคิดหน่อยครับ ไอ้พวกนี้มัน โมโหแทนครับไม่ใช่อะไรอารมณ์ขึ้น อารมณ์ขึ้น อยากจะ หัวจะปวดอะ ไอ้พวกหัวจะปวดกับไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนี้มันต้องเจอคนแบบอย่างนี้มั่งแม่ อยู่ในความถูกต้องสิครับ เห็นหน่อยแหกตาแหกแหก แหกตาครับเขาทำอะไรอยู่ พวกมึงนี่ไม่แหกตาดูเลยเนาะ โอ้สุดยอดคน ไอ้พวกที่แบบอือหือดราม่าเนี่ย ยังไม่จบไม่สิ้น มันจะมาดราม่าอะไรกันนักหนาวะ งง น้องเขากำลังปรับปรุงตัวอยู่ มึงบ้าหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่า แหกตาดูบ้าง Fc ใกล้ชิดทุกคน ได้ถ่ายรูป ยกมือไหว้ทุกครั้ง ไม่ว่าใครจะมาขอถ่ายรูป ผมสังเกตนะ และดูนะ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ยกมือไหว้ทุกคนเลย เคารพให้เกียรติ แต่ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกที่ดราม่าเนี่ย มันไม่ให้เกียรติ มันไม่ให้เกียรติหรอกไอ้พวกเนี้ย เกียรติมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้พวกนี้ชิง ชิงอะไรดี ชิงอะไรดีทุกคน ชิงอะไรไอ้พวกเนี้ย ชิงอะไรดี ยอมใจมันจริงๆเลยไอ้พวกเฮ้ย เฮ้ย โมโหเว้ย อยู่ ดีตาแม่งดีไหม ดีตาแม่งนะ ไอ้พวกนี้ต้องดีดปากหรือดีดนิ้วดึบ ทำอะไรดี ทำอะไรดีทุกคนทำอะไรดี ปัดโธ่เว้ย มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ โอ้ตาย ยังไม่จบเลยนะยังไม่จบใช่ไหมยังไม่จบเหรอ จบได้แล้ว ไอ้พวก สัมภเวสีเลยพวกเนี้ย ไอ้พวก มันมัน ถ้าจับตัวได้นะรู้ตัวนะจะด่าแม่งให้นะ หยุดครับหยุดหยุดเถอะ นะอิจฉาหรือไงหรือยังไง หือหรือยังไง ไอ้โอ้โหชีวิต ครับ แค่นี้ครับ ปลดปล่อยแล้วโมโหมานานโมโหมาโมโหมา ไปอ่านข่าวอ่านอะไรมามันรู้สึกโมโหไงมัน มันเอาไงวะ ยังไม่จบไม่สิ้น ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ หยุดได้แล้วหยุด ยึด